กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ สำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮา ก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับข่าวสารในมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวนะครับจากทางไทยรัฐออนไลน์นะครับสำหรับข่าวสารดีๆประจำวันนี้นะครับ เปิดเงื่อนไขรัฐบาลแจกเงิน สามพัน บาทผ่านแอปเป๋าตังจ่ายให้คนละ สามพัน บาทซึ่งจะมีการแจกให้ สิบห้า ล้านสิบนะครับผ่านแอปเป๋าตังใช้จ่ายผ่านร้านค้าแผงลอยเพื่อกระตุ้นการใช้จ่าย ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจและผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และได้เห็นชอบเรื่องสำคัญหลายเรื่องนะครับทั้งหมดจะเร่งเข้าสู่ครม.เพื่อพิจารณาและสรุปรายละเอียดอีกครั้งนะครับโดยเน้นเป็นเรื่องการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับภายในประเทศและมาตรการส่งเสริมการจ้างงานสำหรับนักศึกษาจบใหม่ตั้งแต่ปริญญาตรีนะครับมีประกาศนียบัตรชั้นสูงนะครับวงเล็บปวส ปวช และเห็นชอบมาตรการนะครับกระตุ้นการใช้จ่ายเพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับส่งเสริมการบริโภคและช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยทั่วไปนะครับโดยรัฐบาลจะช่วยค่าใช้จ่ายนะครับให้กับประชาชน สิบห้า ล้านสิทธิ์และร้านค้านะครับที่เข้าร่วมโครงการโดยมุ่งเน้นที่ร้านค้ารายย่อยหาบเร่แผงลอยนะครับจำนวนกว่า แปดหมื่น แห่งนะครับ ผ่านกลไกนะครับผ่านทางแอปพลิเคชันกระเป๋าตังนะครับของทางรัฐบาลโดยเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนายดนุชาพิชยานันท์รองเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ได้กล่าวว่าสบสนะครับเห็นชอบโครงการที่ชื่อว่าคนละครึ่งนะครับลักษณะคล้ายๆชิมช็อปใช้นะครับซึ่งเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับจะมีดังนี้นะครับต้องมีสัญชาติไทยนะครับอายุระหว่าง สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับโดยจำนวน สิบห้า ล้านคนเข้าสมัครร่วมโครงการแบบใครมาก่อนได้ก่อนนะครับรัฐบาลจะให้เงินคนละ สามพัน บาทใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะครับของทางธนาคารกรุงไทย ย้ำนะครับ สิบห้า ล้านสิทธิ์ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ สามพัน บาท ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็จะมีร้านค้าทั่วไป หาบเร่แผงลอย และร้านค้ารายย่อยนะครับ ส่วนเงื่อนไขการใช้จ่ายนะครับ รายละเอียดจะมีดังนี้นะครับ ใช้ได้ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท โดยรัฐบาลจ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะครับ ครอบคลุมอาหารเครื่องดื่ม สินค้ายกเว้นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และบุหรี่นะครับ มีระยะเวลากำหนด สาม เดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับ ทางกระทรวงการคลังจะได้จัดเตรียมเสนอนะครับ เข้าสู่สบส ในการประชุมครั้งถัดไปนะครับ เพื่อให้เริ่มโครงการได้ภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ฟังดีๆนะครับ โครงการนี้จะเริ่มเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม นี้นะครับ ครับ และนี่ก็คือวิธีการนะครับ และเงื่อนไขสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนนะครับ รับเงิน สามพัน บาทจากทางรัฐบาลนะครับ ผ่านทางแอปเป๋าตังนะครับ ของทางธนาคารกรุงไทย พ่อแม่พี่น้องก็เตรียมโหลดมาได้นะครับ หรือว่าใครที่โหลดมาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ซ้อมซ้อมมือไว้นะครับ ซึ่งสิทธิ์นี้ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ จำนวน สามพัน บาท สิบห้า ล้านสิทธิ์ สิบห้า ล้านคนนะครับ หากพ่อแม่พี่น้องนะครับ มีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับทางช่องของเรานะครับ หากมีความคืบหน้านะครับ เกี่ยวกับข่าวสารนี้อย่างไรนะครับ กับผมก็จะเกาะติดสถานการณ์นะครับ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับฟังนะครับ สำหรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน และผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ